สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับ คุณกำลังอยู่กับ Coffee Story Podcast รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกอันน่าหลงใหลของกาแฟครับ
โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ The Proof Cold Brew Coffee กับ Coffee Story ของพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ สวัสดีครับคุณแบงค์ กลับมาอีกแล้วตอนนี้นะครับ
ครับปีใหม่
episode นี้เนี่ยก็
ฟ้าใหม่
ปีใหม่ <laughs> ใช่ เป็นไงปีใหม่ไปไหน ไม่ไป
เฮ้ย บอกไม่ได้ ผมใช้หมอ หมอชนะอยู่ตอนเนี้ย คุณแท็กผมได้เลย
<laughs> คุณกลัวโดนเปิดไทม์ไลน์เหรอ
เดี๋ยวผม
<laughs>
<laughs> ที่กลัวที่สุดไม่ได้กลัวติดโควิดเนี่ย
โอ้ยผมเห็นเขา <laughs> กลัวว่า
<laughs>
เดี๋ยวเอ๊ะ
ช่วงนี้
มีเดี๋ยวแบบพอโดนเปิดไทม์ไลน์ปุ๊บโทรศัพท์ดังเลย ไม่เหมือนที่บอกกันไว้ไม่ใช่
ไอเนี้ยงานหยาบเลยนะ
<laughs> กลัวกว่าติดโควิดนะฮะ เนาะ ช่วงนี้ก็ลำบากเนาะ
ไม่ติดได้ไหมไม่อยากเปิดเผยไทำลาย
<laughs>
ใช่ใช่
ทุกคนก็ลำบากกันนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจการงานอาชีพอะไรเอ่ย เนาะ <coughs> อ่ะโอเค
ใช่ใช่อยากให้กำลังใจแล้วกัน
ครับ เนาะ อ่ะสำหรับเนื้อหาในตอนนี้ อันนี้ก็เกิดจากตัวผมเองอีกแล้วนะครับ ทำกาแฟกินกินไปกินไปทุกวันนี่แหละ เราก็คืออย่างผมเนี่ยไปดูสูตรมาจาก YouTube เนาะเขาก็บอกว่ากดประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะทำตามไป มีวันนึงก็ไปอ่านเจอบทความ
สูตรที่ดูนี่ยากไหม
มันก็ไม่ยากนะ ก็ทำตามคู่มือแหละ
อืม
ทำตามคู่มือ ทำตามวิดีโอ
อ่า
tutorial ใน YouTube อะทำไป ก็ถ้าคือ
อ๋อไม่มีดีเกตไม่มีดิฟอะไรเงี้ย
ถ้าคุณ ไม่อยากรู้มาก ไม่ไปอ่าน ไม่ไปสืบเยอะ ก็ไม่ยุ่งยาก แต่เรื่องมันมีอยู่ว่า
อื ม
มีวันหนึ่งก็เนี่ยอ่านบทความไปเรื่อยกันเนี่ย คุณก็ research หา content อะไรทำไปเรื่อยเปื่อยเนาะ ก็ไปเจอคำว่า perfect shot เนาะ
อืม
เราก็เลยแบบ เขาก็บอก เขาก็มีนิยามเนาะ perfect shot ก็บอกว่าใช้กาแฟเท่านี้กรัมผ่านน้ำ ใช้น้ำได้น้ำเท่านี้ ใช้เวลาเท่านี้วินาที ผมก็นึกสงสัยว่า ใครเป็นคนนิยาม perfect shot เพราะเรารู้สึกว่าแต่ไหนแต่ไรมาเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องของการกินตามใจไงสำหรับผมอะนะ
เออแต่ก็น่าสนใจเนาะ
ก็แบบเราอร่อยที่เท่านี้อะ แล้วก็คิดว่าแต่ละคนมันก็คงไม่เหมือนมั้ง แต่กลายเป็นว่าเฮ้ย มีเหมือนกัน การที่เขานิยามกันว่า อันนี้พูดถึงเครื่องชงเอสเปรสโซ่นะว่า perfect shot เนี่ยคืออะไร วันนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนไป เนาะเล่าให้ฟังเนาะเล่าให้ทุกคนฟังว่า perfect shot เนี่ยคืออะไร แล้วมัน perfect จริงหรือเปล่า เหมาะกับใคร
เออ
มัน แล้วถ้าคุณไม่อร่อยล่ะ ผิดไหม อะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืมอืม
อ่ะลำดับแรกพาไปดูเรื่องนิยามของ perfect shot กันก่อนนะครับ ปกติเนี่ยกาแฟที่เวลาเรากินเนี่ย1ช็อตก็คือ1ออนซ์เนาะ30 ซีซี เขา จากที่ผมไปอ่านมาเนี่ยเขาก็นิยามว่าไอ้ perfect shot เนี่ยคือคุณใช้กาแฟ 7-9 กรัมเนาะ
อืม
เพื่อให้ได้น้ำกาแฟ1ออนซ์เนาะ30ซีซี ในเวลาแบบ
ด้วยเวลา
28วินาทีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
28 ถึง 30อะไรอย่างเงี้ยก็จำเป็นเลขสามอะครับเลขสามไปเรื่อยๆอะ
เออ อืม <chuckles>
ใช่
อ๋อ30วิได้30ออนซ์
สะ ใช่30วิได้30ออนแล้วก็ใช้ประมาณ9 กรัมอะไรเงี้ย
แล้ว ไม่ใช่ 30ออนซ์ 30 มิลลิลิตรสิเออ30มิลลิลิตร
เออเออ30มิลลิลิตร หนึ่งออนหนึ่งออน
30 ออนซ์นี่กินกันอิ่มเลย เนาะ
กินกันแก้วแก้วซาบัก
ทีนี้ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยแบบอ้าว อ๋อแสดงว่าเอสเปรสโซที่เราเข้าใจเนี่ย เวลาที่เราพูดว่าเอสเปรสโซเอสเปรสโซเนี่ย มันก็มักจะถูกผูกโยงกับคำนี้เนาะคำว่า perfect shot แต่ว่า
ใช่เวลาแบบเอสเปรสโซ่ช็อตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เขาคุยกัน
อืม อืม แต่ว่าก็มารู้อีกต่ออีกว่าไอ้นอกเหนือจาก perfect shot เนี่ยมันยังมีคำศัพท์อีก2คำ ที่เกี่ยวข้องกับไอ้ perfect shot เนี่ยอยู่ด้วย เพราะว่าอย่างผมเนี่ย ก็ไม่รู้อะไรไปดู tutorial YouTube เขาก็บอกว่าให้กดน้ำออกมา3ออนซ์ ผมก็กดน้ำออกมาเลย3ออนซ์ปื๊ดๆๆ แล้วก็พบว่าเฮ้ย
อืม
ไม่รู้คืออย่างผมอะชงกาแฟนมไงเราก็อาจจะแบบไม่ได้นั่นมากเนาะ คือจริงๆ3ออนซ์เนี่ยมันเลยไปไกลมากเพิ่งมารู้ตอนนี้เองว่ามันเลยไปไกลประมาณหนึ่ง
แต่3ออนนี่น้ำมันเยอะมากนะคุณเจมส์แล้วตอนกินมันแบบกินกับนมมันโอเคเหรอ
นี่ ใช่เลยเยอะเยอะมากเยอะมาก เอาจริงๆก็ตอนแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยแต่พอรู้แล้วก็อ๋อเออไม่โอเคว่ะ <chuckles>
เฮ้ยไม่แต่กาแฟคุณใส่เยอะเปล่า
กาแฟเยอะ18กรัมซึ่งปกติก็ประมาณ2ช็อตใช่ไหม
เออ ใช่ 18กรัมมันก็แบบเลสเซเออก็เยอะไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็โอเคแหละเหมือนคุณเจมส์กินสองช็อตอะ
อันนี้ก็อาจจะ อืม ใช่ๆเหมือน2ช็อตที่เลยไปอีกนิดหนึ่งแต่อันนี้
เออเออ
ลากยาวออกไปไกลคือนอกเหนือจาก perfect shot ตรงกลางเนี่ย มันยังมี เอสเปรสโซที่ไม่ใช่1ออนซ์เนาะ มีเอสเปรสโซที่เป็นครึ่งออนซ์
อืม
แล้วก็มีเอสเปรสโซที่เป็น2ออนซ์ก็คือหาร2คูณ2อะ
อ่า
อืม ซึ่งไอ้แบบครึ่งออนซ์เนี่ยหรือแบบที่แบบเข้มข้นกว่าเดิมเนี่ย เขาก็มีคำศัพท์ของเขาว่า Ristretto ไม่ใช่คนอิตาลีนะถ้าอ่านผิดขออภัย <chuckles>
<laughs>
<chuckles> เออถ้ามีคนอิตาลีฟังอยู่ก็ขอโทษด้วยถ้าออกเสียงผิดนะครับ มี Ristretto ที่เป็น
โอ้นี่ถ้าฟังอยู่เขา
เออเขา
เขาต้องเก่งภาษาไทยมากเลยนะ
<chuckles> เออเนาะ
<laughs>
<chuckles> เออ Ristretto ก็คือเอสเปรสโซที่หารครึ่งอะดึงแค่ครึ่งเดียวคือ 15 ml เนาะ จากปกติที่เราดึง1ออนซ์คือ30เนาะ
อืม
อืมซึ่ง Ristretto เนี่ยมันก็มาจากภาษาอิตาลีประมาณว่าแบบ restrict อะไรประมาณเนี้ย ก็คือเอาสั้นๆปกติคุณดึง30อันนี้ก็เอา15พอแค่ครึ่งเดียว
อ่า
และอีกแบบหนึ่ง
คือจำกัดมันหน่อยใช่ไหม
อาใช่ อีกแบบหนึ่งคือสุดทางเลยเขาเรียกว่า Lungo มาจากคำว่า long อะครับยาวคือปกติเนี่ยคุณดึงเอาแค่30อันนี้ดึงเลยลากกันไปยาวๆเอา60อืม
อืม อื
ซึ่งก็เลยอ๋อไอ้ที่เรากินมาตลอดมันเขาเรียกว่า
ม
Lungo เว้ย เราดึงยาวกว่าปกติอ๋อโอเคๆเรียกว่า
อืม
Lungo ทีนี้ แล้วไอ้การเป็น Ristretto หรือการเป็น Lungo เนี่ย มัน เหมือนหรือต่างกับเอสเปรสโซยังไง เนาะ ตอนนี้ก็อธิบายให้เล่าให้ฟังก่อนว่า เวลาที่เราดึงสารสกัดจากกาแฟเนี่ยอันนี้ผมก็มาคุยกับคุณแบงค์แล้วเนาะเขาก็บอกว่าคุณแบงค์ก็บอกผมว่าเฮ้ยจริงๆอะกาแฟอะ ข้างในอะสารมันมีหลายอย่างเยอะมาก และมันไม่ใช่ว่าคุณดึงครึ่งหนึ่งแล้วสารทุกอย่างมันจะเข้มข้นขึ้น เป็น2เท่าพอน้ำมันน้อยลงครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำงานง่ายๆอย่างนั้นน่ะ มันเป็นลักษณะว่าถ้าคุณดึงครึ่งหนึ่ง
ใช่เพราะว่า
ใช่ไหมสารที่ถูกสกัดออกมันจะถูกสกัดเวลามันก็สั้นลงใช่ไหมสารที่ถูกสกัดมันก็จะเป็นเฉพาะสารที่โดน
อืม
extract ในช่วงแรก ใช่ไหมในช่วง15 มิลลิลิตรแรก
ใช่
อา
อืม
กลับกันถ้าเกิดคุณไปดึงแบบ Lungo ก็คือ
ถูกมันก็เลยแบบต่างกันอืม
สารที่ถูกดึงในช่วงหลังมันก็จะมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นอืม ทีนี้
ใช่ครับคุณเจมส์เข้าใจถูกเลยอืม
อะอยากให้คุณแบงค์แบบ แชร์ประสบการณ์หน่อยว่าอย่างคุณเนี่ยคือ ลองมาแล้วทั้ง Ristretto Espresso Lungo ใช่ไหมต่างกันยังไงบ้าง
อืม จริงๆแล้วเนี่ยขอกลับไปนิดนึงก็คือเรื่องที่คุณเจมบอกเนี่ยใช่เลยครับคือกระบวนการที่มัน extract ด้วยน้ำเนี่ย ที่ภาษาเคมีเขาเรียกว่า leaching เนี่ยมันก็คือ
<chuckles>
มันต่างกัน ไม่งั้นผมคงไม่ได้คะแนน 4.5 จาก 35 หรอกครับถ้ามันง่ายขนาดแบบหาร2หรือคูณ 2เนี่ย
<chuckles>
<laughs> ว่าจริงๆมันยากกว่านั้นเยอะเออ
เออ อืม
ก็เลยบอกถูกแล้วแต่ถ้าถามถึงความรสชาตินะจริงๆแล้วเนี่ย ผมอ่ะเคยกินตัว Ristretto กับเอสเปรสโซ่แต่ในส่วนของ
อืม
Lungo เนี่ยก็ต้องบอกว่า น่าจะยังไม่เคยนะแต่เคยแค่
อืม
รู้จักมาแล้วกันเพราะว่าผมรู้ตัวเองแหละว่าเราไม่น่าจะก้าวไปขนาด Lungo ขนาดนั้น
อ๋อไม่ชอบไม่ชอบแบบนี้อา
เหตุผลก็คือว่าใช่ไม่มันคือ Lungo เนี่ยพอเราอ่านเรารู้แล้วคือมันลากยาวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณเจมส์พูดอะเอสเปรสโซ่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงกลาง
อือฮึ อา
ตรงกลางก็คือมันอยู่ที่ balance มัน balance ดี คือยิ่งเรา extract กาแฟได้มากเท่าไหร่เนี่ยหรือนานเท่าไหร่อ่ะก็นึกภาพนะครับมันก็ยิ่งขมนะฮะ
อืม
ขม body หนักๆแต่คราวเนี้ยไอความเป็น body หนักแต่พอน้ำมันเยอะเนี่ยมันก็ต้องพิจารณานะคือมันอาจจะหนักอยู่ช่วงหนึ่งพอคุณ extract ไปเรื่อยมันก็จะเกิดเป็นแค่น้ำเปล่าแล้วเนาะเพราะมันแบบ extract ไม่ออกแล้วแต่หลักๆเลยคุณจะได้ความขมความเข้มออกมาซึ่งบางทีอ่ะพอกิน
อืม
lungo ไปคุณก็ต้องไปผสมน้ำเปล่าอยู่ดีเนาะ
อา
งั้นผมขออธิบายความหลักๆที่ผมเคยเจอแล้วกันก็คือ
เพราะว่ามันขมนะ อืม
Ristretto กับตัว Espresso นะครับ ตัว Ristretto เนี่ย มันจะได้มา2อย่างหลักๆเลยอ่ะ ก็คือ ความหวาน กับความเปรี้ยว
อืม
Ristretto จริงๆมันค่อนข้างหวานนะครับเพราะว่าเหมือนเรา ที่หวานเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมันคล้ายๆว่าพอมันสกัดออกมาเนี่ย มันก็เหมือนมีน้ำตาลในผลไม้ในกาแฟอะไรเงี้ยเนาะมันก็สกัดออกมา
อือฮึๆ
คุณก็ได้ความหวานมันจะเปรี้ยวไปนิดนึง แต่พอกินกับนมเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยเล่าใน EP แรกเนี่ยไอ้เพื่อนผมที่มันพยายามบอกเจ้าของร้านว่านมเสียหรือเปล่าเนี่ย
อาๆๆ
ก็เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาสกัดช็อตแบบ Ristretto ให้กิน
อ๋อ
เพราะว่าพออย่างนั้นมันจะแบบเปรี้ยวเลยอะแล้วคุณไม่เคยกินกาแฟแบบนี้แน่นอนคือเฮ้ยทำไมกินนมมันแบบเปรี้ยวปลาแรมปลาแรม
อืม
มันจะแบบเฮ้ยปลาแรมปลาแรมมันดูแบบเหมือนนมเสียเลยว่าเหมือนนมบูดอะไรเงี้ย
อา ซึ่งบางคนก็ไม่ชอบจริงๆนะมันเป็นความรู้สึกแบบเหมือน เพราะเราไม่คุ้นชินมั้งกาแฟนมส่วนใหญ่เนี่ยคือถ้าไม่ก่ลางก็เข้มเนาะ
ใช
คือพอถึงจุดนั้นเนี่ยมันเริ่มไม่ค่อยมีความเปรี้ยวแล้ว
ถูกครับ
ทีนี้บางร้านก็
ใช่เพราะฉะนั้น
เขาก็อาจจะเลือกแมตช์ลองเป็นคั่วอ่อนกับนมดู หรือดึงสั้นกับนมดูก็เลยแบบออกมายังมีความเปรี้ยวอยู่เยอะ
ถูก ใช่ครับเพราะว่า ลักษณะของร้านที่เขาทำอะครับบางคนเขาต้องการสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวกาแฟ
อือฮึๆ
ที่เขาทำออกมาเนาะ บางคนก็เลือกที่เขาใช้เป็น Ristretto shot แทนที่จะเป็น Espresso shot ในการทำกาแฟทุกอย่างเลยนะ
อือๆ
เพราะว่า อย่างที่บอกอะบางร้านเขามั่นใจว่าเขามีความสามารถในการ ดึงกาแฟที่ได้ balance ดีความหวานความเปรี้ยวและความขมมันยังอยู่ใน Ristretto ที่ดีกว่า เพราะว่า ถ้าเราจ้ำไปสู่ Espresso shot เนี่ย มันจะค่อนข้าง balance และคือความเปรี้ยวอ่ะมันก็ยังมีอยู่นะครับแต่มันจะลดลงแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะ แล้วก็ความหอมของ
อืม
acidity อ่ะที่เคยบอกกัน มันก็จะ ลดลงอ่ะลดลงเลยจนคุณกินแบบกาแฟ อเมซอนก็ได้อ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะดึงตามฉบับมาตรฐานนะครับก็คือเป็น Espresso shot
อืม
เพราะฉะนั้นความแตกต่างก็คือความเปรี้ยวความหวานนั่นเอง เห็นได้ชัด
อืม
อยากให้ไปลอง ถ้าไปร้านพวก specialty coffee อ่ะผมเชื่อว่าเขาทำให้คุณได้หมดเลย
อืมก็บอกเขาว่าแบบขอแบบดึงสั้นครับเออ
ใช่ดึงสั้นหรือแบบหล่อๆก็ขอ Ristretto shot อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งผมอาจจะสำเนียงแย่คุณเจมอีก <laughs> เฮ้ยแต่ผมเชื่อว่าคุณน่าจะเคยได้ยินคำว่า
<chuckles>
Ristretto เนี่ยจาก ที่ไหนที่หนึ่งด้วยปะ
จริงเหรอที่ไหนที่ไหน
ถ้าตอนแรกคุณไม่รู้อะ เออที่เชียงใหม่คุณเจมส์เคยรู้จักร้าน Ristretto ไหม
อ๋อ อาๆๆเคยได้ยินครับ
เออจริงๆคนนี้ดังมากเออเออเออพี่คนนี้ดังมากเพราะเคยเป็นแชมป์ลาเต้อาร์ตด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะในปี2017อ่ะเออแชมป์ลาเต้อาร์ตโลกเลย
อืม
เขาก็เหมือนผมเคยอ่านประวัติเขาเขาก็ ไป ตอนไปเรียนออสเตรเลียเนี่ยเขาก็แบบไปฝึกงานกาแฟแล้วชอบมากแล้วก็เทลาเต้อาร์ต สุดท้ายได้แรงบันดาลใจก็มาเปิดแบบ Specialty Coffee แล้วก็ที่เชียงใหม่ตรงนิมมาน
อืมครับ
เออเนี่ยเขาก็ใช้ คำว่า Ristretto เลย ไปเปิดร้านเลยเออ
เป็นชื่อร้านอืม
เป็นชื่อร้านเลยครับใช่แล้วก็ ส่วนใหญ่ base กาแฟที่ใช้ในร้านเนี่ยเป็น Ristretto shot หมดเลย เออก็ให้สมกับชื่อร้านเนาะ
อืม
จะไปใช้เอสเปรสโซ่ตั้งชื่อร้าน Ristretto
อ๋อก็คือ อ๋อ โอ้โฮเท่จังเลยอะก็เพราะอ๋อเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีเอกลักษณ์มากๆเลยเนาะแบบ
ก็จะแปลก
ในขณะที่แบบร้านส่วนใหญ่ base ก็จะเป็นเอสเปรสโซเนาะแต่ว่าร้านนี้ก็คือเขาใช้เป็น Ristretto เลยอ๋อ
ๆใช่
เท่จัง
ใช่ครับ แล้ว ถ้าผมว่าจะไม่ผิดหลังจากที่เขา เริ่ม introduce พวก Ristretto shot ในไทยอะอย่างหลายๆร้าน ในกรุงเทพอะครับก็จะใช้ Ristretto shot ในการทำหมดเลยนะ
อืม
เออ ถ้าจะไม่ผิดแม้กระทั่ง chain กาแฟอย่าง Coffee Club เนี่ย ก็ใช้ Ristretto shot นะครับ
อือฮึ
เวลาทำ
อืมครับ
กาแฟเออ ผมชอบค่อนข้างชอบมากเลยไม่ได้ค่าโฆษณาอีกแล้ว <laughs> แต่ค่อนข้างชอบเหมือนมันเหมือนมันมีช่วงหนึ่งที่ผมต้องไปแบบเดินทางบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อา
ผมก็เลือกที่จะกิน
อือฮึ
กาแฟจาก Coffee Club เนี่ยแหละถึงแม้มันจะแพงนะแต่ เดินทางตอนตี 5ก็ไม่มีร้านไหนเปิดนอกจากร้านนี้ในสนามบินอะไรเงี้ย
อา อ๋อผมกำลังนึกว่าแบบอุ๊ยถึงแม้ว่ามันจะแพงนะแต่มันก็อร่อยอ๋อไม่
เออก็เลือกกิน
<chuckles>
อ๋อไม่กูไม่มีทางเลือก
อ๋อเป็นเรื่องของไม่มีร้านอื่นเปิดใช่ไหม
<laughs> ใช่ช่วงหนึ่งเอ้ยแต่จริงๆมันอร่อยด้วยแหละอร่อยมาก
อาๆๆ
อยากให้ไปลองลาเต้เขาก็ได้เออลาเต้ร้อน
อา
อร่อยอร่อยคุณเจมส์
ครับ อาๆผมเคยกินผมเคยกิน
แนะนำให้ไปลองเหมือนกัน Coffee Club
ผมเคยกินแบบไม่ต้องจ่ายตังค์อะมีคนเลี้ยงก็เลยเอออร่อยครับอร่อย
เออ เฮ้ยสุดยอดอย่างนี้ทุกร้านก็อร่อยอะผมว่า
<chuckles> <laughs>
เฮ้ยแต่จริงๆก็มีเรื่องน่าสนใจกว่านี้ใช่ไหมคุณเจมส์ว่าไอ
อา
base Ristretto มันไปใช้อะไรอย่างอื่นได้อีกใช่ไหม
ใช่ๆๆอันเนี้ยเออผมว่าจะถามเหมือนกันเพราะว่า แบบตอนแรกเราคุยกันเรื่องกาแฟช็อตกาแฟช็อตเนาะแล้วก่อนหน้าเนี้ยผมก็รู้ว่าไอ้กาแฟที่เรากินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลาเต้มอคค่าคาปูชิโน่ทุกอย่างมีเอสเปรสโซเป็น base แต่ว่าผมอะเป็นคนที่แบบกินกาแฟนมเป็นหลักไงผมก็เลยแบบเฮ้ยคุณแบงค์แล้วถ้าอย่างเงี้ยมัน
ใช่
ผมจะเอา Ristretto เนี่ย เอาไปทำกาแฟอะไรได้บ้างเอาไปใส่นมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันรสชาติมันจะไม่เจือจางไปเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ก็ถูกต้องเลยครับคุณเจมส์เพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของ Ristretto Shot นะครับจริงๆเขาฮิตกันมากในประเทศออสเตรเลียมากเลย
อืม
จนอย่างที่เราเคยคุยเรื่อง Third Wave ไปอะเนาะว่ามันเป็นคลื่นลูกที่3เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามหาเอกลักษณ์อะไรให้กับ
อา
ร้านของเขาหรือประเทศของเขาเนี่ยครับ
อือฮึ
ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินแล้วแหละในเมนูใหม่ๆที่เป็นเมนูนม2อัน
อา
เมนูแรกก็คือตัว Piccolo Latte อ่ะ
อืม
อีกอันก็คือ Flat White สองแบบเนาะ
อาเคยได้ยินครับเคยได้ยินครับ
Flat White เนี่ย Starbucks เนี่ยเอาออกมาใช้ด้วยนะครับ หลังๆก็คือมี Flat White ในร้านแล้ว
อา
ซึ่งมันก็เป็นแบบรูปแบบของการผสมของกาแฟนมเนี่ยนะครับ ว่านมน้อยนมเยอะ นมปานกลางอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถ้ากาแฟนมหลักๆที่ฮิตๆกันก็จะมี 4 ตัวใช่ไหม มีลาเต้ คาปูชิโน่
อา ครับ
ถ้านับไป 2 ตัวนี้อีกก็คือ Flat White แล้วก็ Piccolo Latte
ครับ
ซึ่งตัว Piccolo Latte กับตัว Flat White เนี่ยแหละครับ ส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงเนี่ย ช็อตจะเป็นแบบ Ristretto shot
อ๋อ ครับ อาสำหรับ
แล้วถ้า common จริงๆ
อืม
ครับ
สำหรับคนที่ไม่ทราบ Piccolo Latte คืออะไร Flat White คืออะไรครับ
เออ จริงๆเนี่ย อยากเล่าเลยนะ แต่มันอาจจะ extend ไปอะ แต่ถ้าเล่าให้ฟังคร่าวๆ
อา
แล้วเดี๋ยวเรามาดิวดาวน์ทีนึงก็ได้เนาะ
อา
คือตัว Piccolo Latte นะครับ
ได้ๆๆ
จะเป็นแบบใช้ ตัว Ristretto 1ช็อต แล้วก็นมเนี่ย จะอีกแค่ประมาณ 1 ออนเองอะ คือเล็กมาก เพราะว่าถ้วยเนี่ยประมาณแค่ 70-80 มิลลิลิตรเองครับ
อือฮึเดี๋ยวนะ
ก็จะแบบ
ถ้า Tressto 1ช็อตก็คือ 15 ml
ประมาณ 15-20 เนาะ แล้วก็นมอีกประมาณเนี่ยแหละ
ใช่ไหมอา15
1 ออนถึง 1.5 ออน
ก็คือประมาณ 30-45
คือรวมกันเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก ประมาณ 30 45 อะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบRistretto 1ช็อต แล้วก็ไอ้นั่นน่าจะเป็นสัก 1:2 1:1.5 อะไรเงี้ย
ก็เป็นแบบกาแฟนมจิ๋วๆอย่างงี้เนาะ
แล้วแต่ละกันแต่ส่วนใหญ่ก็ ใช่ กาแฟนมแบบแก้วเล็กๆเลย แล้วก็คือกินแบบนิดเดียว เขาไม่ได้กินเอาอิ่ม ก็คือกินกับไม่แค่กาแฟนิดหน่อย
อืมครับ
แต่ส่วน flat white เนี่ย ก็ เรียกได้ว่าจะ นมเนี่ยจะเยอะหน่อย แก้วจะใหญ่หน่อย แต่นมไม่เยอะเท่าลาเต้
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าผม อันนี้เดี๋ยวผมไปดูให้ทีนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มันจะใช้ Ristretto ประมาณ2ช็อต แล้วก็ใช้นมเนี่ยประมาณเท่าๆกันเลย คือแก้วหนึ่งน่าจะ รวมๆมา 120-150 ml อะครับ เป็น flat white แต่ Starbucks เนี่ย flat white เขาแบบจะแก้วใหญ่มากเลยนมเยอะ
อ๋อครับ
แต่เนี่ยครับ การ classify หลักๆก็จะประมาณนี้ ส่วนลาเต้เนี่ยมันก็จะมี
อืม
มีนมที่เป็นชั้นนมแบบ นมเลยแล้วก็จะมีฟองนมเล็กๆด้วยใช่ไหมอีกชั้นหนึ่ง
อาๆ
แต่ฟองนมมันจะบางกว่าแล้วก็อัตราส่วนนมอะครับเขาจะใช้เยอะกว่าค่อนข้างพอสมควรเนาะแล้วช็อตก็จะเป็น
อา
เอสเปรสโซ่ช็อตด้วย
อืม
อ่าแต่ส่วนคาปูก็อย่างที่เรารู้อะครับก็คือจะเป็นแบบ1ต่อ1ต่อ1เลย ก็คือฟองนมใหญ่ๆหนึ่ง
อืม
ลาเต้หนึ่ง แล้วก็ ตัวช็อตของกาแฟเนี่ยอีกหนึ่ง
อืม
เออ ใช่แล้ว มันก็จะแบบแตกต่างกันโดยช็อตตัวนี้ด้วยแหละฮะ อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่ ก็
งั้นจริงๆก็เอาไปทำเมนูได้หลากหลายเหมือนกันเนาะไม่ใช่ว่าแบบจะกิน
เนี่ยครับ อืม
เป็นช็อตได้อย่างเดียวก็เอาไปทำผสมทำเมนูใส่นมอะไรก็ได้เหมือนกันเนาะแม้ว่าจะเป็นช็อตที่แบบดึงสั้นแค่15-20 ml ก็ตาม
ใช่ครับ ก็จะได้เยอะเลยแต่ก็อย่างที่รู้กันนะฮะว่าบางทีเขาก็อยากจะเอา ไปทำกาแฟนมแบบลาเต้เลยอะแต่อย่างที่คุณเจมบอกอะพอช็อตมันเล็กอะพอคุณไปใส่นมเท่าลาเต้เนี่ย มันก็อาจจะแบบไม่ได้กลิ่นกาแฟขนาดนั้นนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อแบบ
อืม
ข้อเตือนเล็กๆแล้วกันว่าสมมติคุณอยากไป customize เขาเยอะๆอะแล้วมันไม่อร่อยเนี่ยก็
เออ
<laughs> ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะคุณนะ
บางทีไม่รู้ ที่เราใช่ไหมดูดีๆนะเออ
เออดูดีๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเพราะเราเองหรือเปล่า
อืม
ที่ไป customize เกินไป เนี่ยครับหลากหลายใจความของพวกนี้
ถ้างั้นผม เออถ้างั้นผมอย่างงี้ได้ไหมแบบเรา
อ่ะต่อเลยครับคุณเจมส์
ผมเงี้ยคนกินกาแฟนมแบบลาเต้ปกติมาตลอดอะ ผมควรจะเริ่มจากอะไร
อืม
Piccolo ไหมเพราะว่าทุกอย่างมันก็แบบ scale down ลงมาแบบจิ๋ว
ได้นะครับแต่พิกโกโลเนี่ยผมว่าก็อาจจะเข้มๆขึ้นมานิดนึงนะ
ๆอืม อืมๆ
เออก็จะเข้มขึ้นมานิดนึง ไปลอง flat white ก็ได้อะ ผมว่า
อา
flat white อาจจะดีกว่าใกล้เคียงลาเต้มากกว่า
โอเคๆ อ๋อ take note ไว้วันไหนมีแบบไปแวะร้านกาแฟเดี๋ยวจะลองไปยืนหน้าเคาน์เตอร์แล้วสั่งเท่ๆดู ขอแบบ flat white แบบใช้
เออ
Espresso shot ครับ
ใช่ลองดูลองไปสั่งใน Amazon ก็ได้ครับ
ครับ
ใช่แต่ไม่มีนะ
อ้าว
<laughs> ผมว่า Amazon ก็ไม่น่ารู้
เฮ้ยเดี๋ยวดิ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวหลอกหลอกหลอกผู้ฟังไว้ว่าไปลองเดี๋ยวแบบกลับมางงเลยไปได้ยินใครมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออ
เออแต่ผมรู้สึกว่าจะไม่มีแต่ไม่แน่ใจนะตอนนี้เขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะเพราะว่า ก็มีข่าวการเคลื่อนไหวในวงการกาแฟนะ ของ Amazon เนี่ย
อืมๆ
เออเออเนี่ยอยากเล่ามากเลยเดี๋ยวหาเวลาเล่าก็คือ เขาไปซื้อหุ้นส่วนหนึ่งแล้ว ของพาคามาร่า เออ
อ๋อ อาๆ
จริงๆ
เออผมซื้อเม็ดเขาบ่อย
ใช่
ซื้อเมล็ดกาแฟเขาบ่อย
เออจริงๆต้องบอกว่าเป็นแบบข่าวเคลื่อนไหวที่ดังพอสมควร
เออ
อันเนี้ยอยากเล่าเหมือนกันไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่า
อะอันนี้ก็อีกแล้วยกยอดอีกแล้วนะ
เนาะ
<chuckles>
ขอยกยอดหลายอย่างเลยเออตอนนี้มันก็ <laughs> เดี๋ยวคอนเทนต์หมด
เออทับถมกันไปก่อน
<laughs> สารภาพกันตรงๆอย่างนี้ได้เลยเหรอเนี่ย
โอเคเนาะถ้างั้นวันนี้
ใช่
ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเหมือนกับแชร์ story คร่าวๆเนาะ ว่าเฮ้ย Perfect Shot คืออะไรและจริงๆแล้วถึงจะชื่อว่า Perfect ก็ตาม มันก็ยังมี variation ของมัน มันก็ยังมีคนที่คิดว่า ลากยาวไปกว่า Perfect แล้วเขาชอบมากกว่า หรือดึงสั้นกว่า Perfect Shot แล้วมันก็มีเสน่ห์ประจำตัวเฉพาะตัวของมันแล้วก็ยังมีบางคนที่ชอบดื่มแบบนี้มากกว่า เนาะ อันนี้ก็ถือว่าแชร์เป็นข้อมูลเนาะเวลาไป
ใช่ครับ
สั่งกาแฟหรือลองทำกาแฟดื่มเองรอบหน้าอาจจะ ลอง ทำให้สั้นลงหรือดึงให้ยาวขึ้นลองดูกันได้ เนาะ
อืมก็ลองเพิ่มสีสันให้กับชีวิตในการกินกาแฟเมนูใหม่ๆของคุณแล้วกัน
อืม
เนาะถือว่าเป็นความรู้
ครับ เนาะชอบไม่ชอบก็อย่างน้อยก็เอ๊ะไม่ใช่คุณคนเดียวคนอื่นเขาก็กินแบบนี้เหมือนกันลองได้
ได้เลย
ไม่ผิดกติกา
ใช่ หรือถ้าใครชอบอะไรยังไงก็ ลองมาคุยกับเราก็ได้นะครับว่าหลังจากกินแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สิ่งที่เราพูดไปเนี่ยมันเหมาะกับเทสคุณหรือเปล่า
อืม
ก็มีอะไรคุยกันได้นะฮะลอง inbox มาในเพจ The Proof Cold Brew ก็ได้ครับ
โอเคครับแล้วสำหรับ episode หน้าเราจะพาทุกท่าน ไปรู้จักกับเรื่องอะไรในโลกของกาแฟกันอีกก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับ episode นี้เราก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ